ได้ลองเล่นเกมไปแล้วสนุกไหมบอกแฟนๆไปสิ
ครับ เอาจริงๆคือสนุกมากคือส่วนตัวนะเป็นคนอินกับ MMORPG อยู่แล้วคือเล่นมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็น เกม MMORPG ที่แบบว่ายุคเราก็เล่นได้แล้วก็แบบ มันมีความแบบ MMORPG ในสมัยนี้อะรู้สึกว่า ทุกวัยเล่นได้แล้วบอกว่าภาพสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราถ้าได้เล่นกับเพื่อนก็น่าจะยิ่งสนุกมากขึ้นนะถ้าสมมติว่าให้เขาช่วยแบกตัวเราอาจจะเล่นไม่เก่งมากแต่ว่าถ้ามีคนเก่งๆเราก็แบบมีกำลังใจ
เออ
ต้องมีทีมมีทีมมีทีมช่วยๆกัน
<laughs> มี ทีมต้องมีทีมครับ
ซึ่งปกติเราสองคนก็เล่นเกมกันอยู่แล้ว
ชอบครับชอบ
ใช่
เออแล้วปกติเล่นเกมแนวนี้ด้วยหรือเปล่า
มาเล่นแนวนี้ตลอดเลยครับที่แบบเคยแข่งมาก็คือเป็นแนวนี้เลยครับ
ใช่
อย่างเกม มันแตกต่างเกม
นะรู้สึกว่า
อาชีพ
ด้วยอาชีพที่หลากหลายคือเขามีทั้งอาชีพแล้วก็มีเผ่า ที่แบบหลากหลายแล้วก็
อ่า แปลงร่างวะ
ระบบ มียังมีระบบที่แบบแปลงร่างได้หรือว่าแบบมีทั้งแบบบอสมี guild war มี PVP นะรู้สึกว่าแบบมันครบมากๆอะฮะกับเกม
กราฟิกอะสวยงามไหม
โอ้โหคือถูกใจมากคือเป็นคนที่
อลังมาก
ต้องบอกว่าเวลาเล่นเกม MMO แล้วเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกท้อใช่ไหมครับแต่ว่าพอ skill สวยอ่ะมันยิ่งเป็นแบบแรงจูงใจหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากเล่นเพราะเราอยากจะใช้ skill แบบ
อ่า
สวยๆแบบนี้อลังการแบบนี้อย่างเงี้ย
เออปิงล่ะ
ก็หมายความว่าไงนะฮะ
มันสวยมันอลังการถูกใจเรายังไงบ้างเออ
อ๋อ skill skill เมื่อกี้ก็ยังไม่ทันได้อะไรเลยโดนเขาตบ
<laughs> คิวไปแล้ว
โดนคิวไปแล้ว
เออ อาฝากแฟนๆชวนกันมาเล่น
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆนะครับมาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับ IrisOriginSEA ครับก็เปิดบริการวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับตัวผมเองก็จะเล่นตัวนั้นเองก็จะเล่นแล้วเดี๋ยวพวกเราเองก็จะชวนเพื่อนๆมาเล่นแล้วเดี๋ยวอาจจะได้เจอกันในเกม
เออ เออ
แล้วก็ได้เจอกันตามงานอีกครับ
เลิศ
เจอกันในเกมแน่นอนครับ
เออแต่ว่าซีรีส์เราก็ มาแล้วมาแรงเหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณครับ
ล่าสุด
ล่าสุดรักกันแล้วนี่
รักกัน
รักกันหรือยัง
ใช่ใช่รักกันแล้วรักกันแล้วรัก
กว่าจะรัก เออ
ใช่
กว่าจะเนาะ
กว่าจะ
เออ
ว่าจะ
มันก็มีแบบ
ฟาดฟาด
conflict ต่างๆไม่ได้แบบด้วยความที่ตัวละครของนัทพอเขาแบบย้อนอดีตมาใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนได้ดูกันเนี่ยคือ
ฟาดฟาดฟันฟันกันมา
เราก็ยังมีความไม่แน่ใจอะว่าจริงๆแล้วเฮ้ยรักเพราะว่าตัวตนหรือว่ารักเพราะว่ามันเป็นคนก่อนหรือเปล่าเราก็ต้อง make sure ก่อน
อืม
เราเองก็แบบนั้น
คือตัวเราเองเราก็ให้
ท่านขุนเอ้ย
คำตอบไปใน EP ล่าสุดว่าเออไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหนอ่ะก็ให้เป็นตัวเขาเองเถอะเพราะว่าเรารักในตัวตนของเขาซึ่งมันก็ดีในการสื่อสารให้กับคนดูทุกคนว่าเออเราเป็นตัวเราเองอะครับมันก็ดีที่สุดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสามารถดึงดูดคนที่เรารักเข้ามาหรือคนที่รักเราจริงๆเข้ามาจากการที่เราเป็นตัวของเราเอง
เออ เออ ก่อนจะรักก็ดุเนาะ
ใช่ไม่แต่ว่า
ดูก่อน
เอาจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้คนที่แบบรักเรา
เออ
ในตัวตนที่เราเป็นจริงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นแบบ
อืม อืม
หลายคนอาจจะแบบอินได้
คือแต่หนังก็ท้าทายเหมือนกันกับว่ากับบทนี้เนาะมันก็
ใช่ใช่
แบบจัดจ้านมากอ่ะตัวท่านขุนอ่ะ
จัดจ้านจัดจ้านมากจริงๆจัดจ้านมากจริง
เออ เป็นไงบ้าง กับ EP ล่าสุดที่มันได้รักกัน
จริงๆต้องบอกเลยว่าแบบคือตั้งแต่ character อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอ่ะ ก็ได้ดู feedback มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยดูแบบ เข้ากับ character นี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วพวกเราทั้งสองคนอะทำการบ้านกันมาหนัก มากๆกว่าจะมาเป็นแบบ character ที่เห็นได้ในซีรีส์เนี้ยนะครับแล้วก็สำหรับ EP ล่าสุดที่เห็นว่าแบบรักกันอะไรเงี้ยมันต้องใช้ความแบบ พูดไงดีอะ ใช้ประสบการณ์ <laughs> การเวิร์กช็อปที่ค่อนข้างสูงอะไรอย่างงี้
ก็จะเปิดกล้องเนาะได้ข่าวมันเวิร์กช็อปนานมาก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยิ่งพวกเราสองคนอ่ะมีแบบ คือที่เห็นว่าเล่นกันได้แบบดุเดือดได้ขนาดนั้นคือเบื้องหลังเวิร์กช็อปกัน love scene หนักกว่า <laughs> อีกอ่ะจริงๆครับ
โหดไหมล่ะปิง
ก็
โปรเจกต์เนี้ย
โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่โหดจริงๆครับก็เราก็ทุ่มเทกันไปเต็มที่สุดความสามารถแล้วทั้งสองคนก็ตอนนี้ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นที่ประทับใจผมก็รู้สึกภูมิใจครับผม
แต่ว่า มันก็เป็นคำชมอย่างเดียวไม่ได้เนาะกระทรงกระแสมันก็เหนื่อย
เข้าใจ
เหนื่อยเหมือนกัน
คือ ต้องบอกว่าพอเป็น เว็บตูนที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเงี้ยทุกคนก็ จะมีภาพแล้วก็มีความคาดหวังอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ยังไงก็ เคารพในการ <laughs> เคารพในทุกความเห็นจริงๆครับแล้วก็ส่วนไหนที่นะรู้สึกว่าเฮ้ยคืออ่านแล้วถ้าตรงไหนที่เราสามารถเอาไปปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดใน part นักแสดงของเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาตรงนี้ไปพัฒนาต่อ
ครับจริงๆพวกเราเองก็ทำงานอยู่ตรงนี้ก็ต้องได้รับเสียงคำคอมเมนต์วิจารณ์อยู่แล้วพวกเราเองก็ต้องรับให้ได้ก็อะไรก็ที่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้เราก็จะพัฒนาแน่นอนครับ
จับมือกันยังไงอ่ะเธอเวลาเจอแบบอะไรแบบเนี้ย
ก็ให้กำลังใจกันตลอดแต่ก็มีท้อบ้าง
เออ เออ
มีท้อแท้บ้างก็สักพักหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง
ปกติปกติเนาะปกติใช่
พักแป๊บหนึ่งแล้วก็จับมือกันใหม่
ใช่
เออ
ครับผม
มันฮีลใจยังไงกันบ้างพอมันเจอแบบพลังลบเข้ามา
คือนะรู้สึกว่าอย่างหนึ่งเลยอ่ะคือพอ พวกเราได้ทำไปเต็มที่แล้วอะครับไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะ มันสุดแล้วอะครับมันเต็มที่นะ moment ตอนนั้นแล้วจริงๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งของพวกเราทั้งสองคนว่าเฮ้ยตอนนั้นเราแบบ เราทำเต็มที่แล้วเราตั้งใจสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอทวนคำถามอีกรอบได้ไหม
มันฮิว เวลาเจออะไรแบบนี้เราฮีลใจกันยังไงบ้าง
ตัวผมเองผมก็ต้องเรียกว่าต้องพยายามคิดบวก ต้องพยายามคิดบวกเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราไปจมอยู่กับบางอย่างมันจะยิ่งเราจะยิ่งแย่แล้วมันจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตไปเรื่อยๆผมเองผมก็พยายามคิดบวกไว้ทุกวันตื่นเช้ามาก็พยายามคิดบวกแล้ว
move on ไปจากเรื่องนั้นเลย
ว่าวันนี้เราอาจจะต้องตั้งเป้าใหม่ว่าวันนี้เราอยากที่จะมาทำงานนะอยากจะมีความสุขนะอยากที่จะมาส่งพลังบวกให้กับทุกคนนะแล้วก็มุ่งมั่นกับโฟกัสกับตรงนั้นไปครับ
พูดเราเอง
ครับ
ครับ
จูนกันยังไงบ้างพอ
คือจริง
เราต้องผ่านไปด้วยกัน
คือจริงๆจูนกันเยอะมากครับในเวิร์กช็อปคือถ้าเกิดว่าใครได้แบบว่า เห็นตามคู่เรามาตั้งแต่ Pit Babe อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเป็นคู่ที่น่าจะตีกันบ่อยที่สุดแล้วในค่ายจริงๆแล้วอะคือต่อ
อืม
ลำเล็บลำมือ
ใช่คือแต่คือนั้นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอะแบบคือมันก็มีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันเพราะว่าเราก็มาจากคนละที่ที่มันต่างกันมากๆเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็เนี่ยก็เป็นเคมีอะไรใหม่ๆก็รักกันบ้างตีกันบ้างก็เหมือนรถไฟเหาะนะครับใครชอบอะไรแบบนี้ก็มาตามคู่เราได้ครับ
เอออะไรแบบนี้มันก็จะแบบว่า
ไม่ คือ คือเราก็ต้องแบบมีนึกถึงแบบว่าเอ้ยเราผ่านมาด้วยกันเยอะเราก็แบบว่า
เออ
ไม่เพราะว่าเอาจริงๆแบบคนรักกันก็ไม่ได้จะมี
รักกัน
part ที่แบบ sweet หรือว่าอะไรกันตลอดซึ่งแบบ
หวานอย่างเดียว เออ
รู้สึกว่าคู่เราเป็นคู่ที่แบบก็วันนี้แบบทะเลาะกันก็
เออ
ทะเลาะกันก็
ก็ธรรมชาติชีวิต
ธรรมชาติชีวิตก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเราจะงอกันยังไงดีกันยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งที่แบบว่าอาจจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ก็ฝากไว้นะครับ
เออ เออ
อ่ะรักนะรักนะรักนะ
เออแล้วปกติเราตีกันเรื่องอะไรเพราะเรากัดกันด้วยเรื่องอะไร
คือเราจะแบบว่าไม่ค่อยแบบเกรงใจกันมากกว่าครับ <laughs> จะเกรงใจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบกล้าตอบตรงๆอะไรเงี้ยบางทีก็จะเก็บไว้เงียบ
อ้อมเหรอ
มันก็
ๆอันนี้ก็ส่วนนี้ก็แบบว่าเป็นตัวแม่ครับผม
ขอตรง
คุยด้วยคุยได้เราก็คุยด้วยยากนิดนึงหาจังห้วะต้องหาจังหวะนิดนึง
ๆโอ
ซึ่งจริงๆเราไม่มีอะไรนะ
โอ้โห
เขากลัวเราไงนะ
เออ
กลัวนะ
เนี่ย
เหงื่อแตก
ตัวเล็กเหลือแค่นี้แหละ
คือเ
ร้อนเลย
เออ
อาจริงๆ nature นะเป็นคนแบบ โกรธง่าย
เออ
หาย
ง่ายไหม
แล้วแต่ feel <laughs>
<laughs> อีกเรื่องหนึ่ง
อีก ก็ธรรมดาก็เป็นมนุษย์มันก็มีแบบโกรธมีอะไรอย่างงี้กันบ้างก็คือนั้นไม่อยากจะแบบว่าไป force ว่าแบบเฮ้ยเราแบบเป็น partner กันนะเราต้องแบบหุยรักกันตลอดเวลาสิอะไรแบบเนี้ยจะต้องแบบหุยรักกันอะไรอย่างเงี้ยคือนั้นรู้สึกว่า ก็ธรรมชาติชีวิตคน หลายๆคนที่แบบรักกันพี่น้องหรือว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันก็มีช่วงเวลาที่แบบทะเลาะกันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่นางก็ดูแคร์เรานะ
แต่พวกเราไม่ได้คิดร้ายกันพวกเราก็หวังดีกัน
ใช่ คือท้ายที่สุดแล้วว่ามันไม่ได้มีใครคิดร้ายว่าขู่แบบ อยากจะแบบอุ้ย
บีบ
ทำเอออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแต่ว่าถ้าด้วยอารมณ์ก็จะมันมีหมั่นไส้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
<laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยว
เกี่ยว
เออ
เออมันเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมี ไม่งอนะ
อ๋อ
เออไม่ค่อยงอหรอก
ก็บางทีมันก็อาจจะต้องรอเวลาไงครับรอจังหวะรอจังหวะอย่างเช่นตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือมันเป็นแบบคือพูดไงดีอะถ้าบางคนที่มันว่าไม่เข้าใจก็อาจจะรู้สึกว่า โหยแบบตีการบางคนก็ทำไมแบบไม่เสิร์ฟเลยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีช่วงจังหวะที่เสิร์ฟตอนที่เรารักกันเราก็มีแต่คือแบบ
อืม
ก็แบบไปทำธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเวลาคุณเสิร์ฟเขายังไง คุณปิง เวลาคุณจะเสิร์ฟเขาอ่ะ
ก็ เขาก็น่าจะชอบนะครับ เขาก็น่าจะชอบนะ
แบบไหน
ก็เขาก็แบบว่าชอบให้ treat แบบว่าดูแลเอาใจใส่ฮะ
เออ
ผมเองผมก็ทำได้ทำได้
<laughs> ทำได้นะ
ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
เอออ่ะแล้วโปรเจกต์ต่อไปสำหรับพวกเราล่ะ มีมารอไว้หรือยัง
อุ้ยเรื่องนี้ยังไม่จบเลย
ลุ้นอยู่เลย
นั่น
ยังลุ้นอยู่เลย
เรื่องนี้ยังไม่จบเลยอยากให้แบบแฟนๆช่วยกันลุ้นเรื่องนี้ก่อนแล้วก็แบบคือจริงๆแล้วว่าอยากให้ทุกคนไปเจอกันงาน Final EP กันเยอะๆมากกว่าถ้าพูดถึงโปรเจกต์ถัดไปนะครับที่อยากจะฝากไว้คืองาน Final Episode นะครับเดี๋ยวเราติดตามได้ทางเพจ I'm the most beautiful cow TH หรือว่า
เช่น
Change 2561นะครับหรือว่าทาง IG ของพวกเราสองคนก็ได้เดี๋ยวเราก็จะมีแชร์อัปเดตอะไรอย่างนี้อยู่ตลอด
Final Episode จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่
เดือนหน้า
24 เดือนหน้า24ตุลาคมนะ
อ่า
อ่า
มี
ใช่ไหมใช่ไหม24ตุลาคม
มีการเตรียมอะไรกันไว้บ้างหรือยัง
คืออันนี้เท่าที่ทราบมานะครับเท่าแล้วก็เท่าที่บอกได้ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่
เออ
ของ ทางเชนด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าคือด้วยความซีรีส์เรามันวาไรตี้มันเป็น
โอ้
อืม
อะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
อืม
ก็ รับรองว่า สนุกแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆแน่นอนอยากให้ทุกไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆใหม่เลยยังเอาพูดง่ายๆว่า
ใหม่เลย อ๋อใหม่เลย เออ
สำหรับการดู Final EP
อืม
ของ Change 251เนี่ยยังไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น
อันนี้ผมเองตื่นเต้นด้วยแล้วเนี่ยมีอะไรปะเนี่ยทำไมผมยัง
เซอร์ไพรส์
รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้เนี่ย เออทำไมผมยังไม่รู้
รู้ตัว รู้ตัวหรือเปล่าว่าต้องทำอะไรบ้าง
ทำไมนัดรู้แล้วผมไม่รู้
เพราะว่า วันนั้นแอบไปเจอแม่ไปเจอพี่ชอดมาก็เลยถามว่าเฮ้ยแม่แบบยังไงอะไรอย่าง
อ๋อ
เออ
เงี้ยแม่บอก
เออ
เพราะว่าทุกคนก็ทุ่มเทครับแบบทั้งพี่ชอดพี่เอสทีมงานทุกคนก็คือแบบอยากให้แฟนๆสนุกแล้วก็ enjoy กับเรื่องนี้มากๆก็เลยแบบผูกประชุมกันเหมือนรู้สึกว่าวันนี้เขาก็ประชุมกันอยู่นะครับ
โอ้
เออดูสิแบบใส่ใจอยากให้ทุกคน
อย่างหนึ่งที่มันคาดหวังคือชุดวันนั้นต้องแบบว่าที่สุดนะ เออ
ทำเต็มที่อยู่แล้ว
มันเป็นการแบบว่าสุดท้ายแล้ว EP สุดท้าย
EP สุดท้ายแล้วยังไงก็ทำเต็มที่รองเท้าส้นสูงไม่ว่าใส่แล้วจะเลือดออกเยอะแค่ไหนเราก็จะใส่แล้วยอมให้มันบีบเท้าเราต่อไป
ไปเออจะต้อง อ่ะอ่ะฝากเลยปิงฝากด้วยสิ
ครับก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับที่ Final EP นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็มาดูฉันเนี่ยท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับทุกๆวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวัน 31 ครับผม
ครับแล้วก็สำหรับใครที่วันศุกร์อาจจะแบบไม่ว่างนะครับก็มาดูย้อนหลังได้นะครับทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า www.iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ